สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิมล D.D Story นะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการเล่าถึงประวัติของพระอริยสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ซึ่งในคลิปแรกของ อี พี หนึ่ง จะเป็นประวัติของท่านสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี และที่มาของพระคาถาชินบัญชร เชิญท่านผู้ชมรับฟังได้แล้วค่ะ สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีประวัติของท่านพิสดารมาก ชนิดที่เรียกว่าไม่มีใครเหมือน และใครจะทำให้เหมือนท่านก็ไม่ได้ท่านเป็นยอดอัจฉริยะบุคคลที่ควรบูชาเป็นพหูสูตร รอบรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม ทั้งพุทธศาสตร์และไสยศาสตร์ ท่านสมภพเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เมษายน พศ สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด เวลา หกจุดสามห้า น ตรงกับวันขึ้น สิบสอง ค่ำ เดือน ห้า ปีวอก ที่จังหวัดพิจิตร ท่านมีพระชนชีพอยู่ถึง ห้า แผ่นดิน ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง ถึงรัชกาลที่ห้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ท่านเป็นโอรสนอกเศวตฉัตรในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง แห่งราชวงศ์จักรี กับงุดสาวงามเมืองกำแพงเพชร บุตรีของนายผลและนางลา ย้อนประวัติศาสตร์ไปในปีพศ สองพันสามร้อยสามสิบ ตอนนั้นประเทศสยามในขณะนั้นติดพันทั้งศึกเหนือและใต้ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจึงมีพระบรมราชโองการให้กองทัพไทยเคลื่อนกำลังเข้ายันศึกทั้งสองด้าน ได้โปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าฉิมกรมหลวงอิสระสุนทรเป็นแม่ทัพยกไปปราบ ในราวเดือนเก้าปีมะแมพศ สองพันสามร้อยสามสิบ เจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร แม่ทัพใหญ่เดินทัพถึงวัดเกตชัยโย ซึ่งปัจจุบันก็คือวัดชัยโยวรวิหารนะคะ ก็ได้ตั้งค่ายหลวงในที่นั่นเพราะเห็นว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารสมบูรณ์ ขณะที่ตั้งค่ายที่วัดเกตชัยโย ในวันหนึ่งได้มีแม่สาวน้อย หน้าตาสวยสดงดงาม พายเรือขายกระท้อนอยู่ มหาดเล็ก ของเจ้าฟ้าผู้สูงศักดิ์ จึงได้พานางนุชเข้าไปยังค่ายทหาร ด้วยบุพเพสันนิวาสเจ้าคุณแม่ทัพ ทรงรู้สึกพึงตาพึงใจในสาวงามชาวกำแพงเพชรจึงได้ชวนร่วมเรียงเคียงหมอนด้วย แต่ด้วยเหตุที่ว่าท่านจะต้องไปทัพ ก่อนจะพากจากกัน ท่านแม่ทัพได้ประทานรัดประคตผืนหนึ่งเพื่อมอบให้กับบุตรที่อาจจะเกิดขึ้นมา มีรับสั่งว่า ถ้าคลอดบุตรเป็นชายให้ตั้งชื่อว่าโต ถ้าคลอดบุตรเป็นหญิงให้ตั้งชื่อว่าเกศแก้ว หลังจากกำชับเรียบร้อยแล้ว ก็ให้มหาดเล็ก พานางไปส่งที่บ้านพร้อมกับประทานเงินจำนวนหนึ่งให้ กาลเวลาผ่านไปทารกในครรภ์ก็โตขึ้น ครั้นถึงกำหนดทศมาสแม่งุดเจ็บครรภ์หนัก และได้คลอดบุตรออกมาเป็นชาย จึงตั้งชื่อว่าโตตามเจตนารมณ์ที่ได้ตั้งใจไว้ เด็กชายโตรูปร่างเล็ก ในขณะวัยเยาว์ เด็กชายโตเห็นพระเห็นพระเหลืองก็มีใจผูกพันอยากบวชจึงอ้อนวอนขอแม่งุด ซึ่งทีแรกก็ปฏิเสธ เพราะต้องการให้เด็กชายโตช่วยทำมาหากินเลี้ยงแม่และตา แต่เมื่อถูกลบเล้าอ้อนวอนมากๆ ทั้งแม่งุดและตาผลก็ต้องยินยอมให้บวช โดยพาไปบวชเณรที่สำนักสงฆ์ใหญ่กับพระอาจารย์แดง ซึ่งต่อมาสร้างเป็นวัดชัยโยวรวิหาร แต่ชาวบ้านมักจะเรียกว่าวัดเกตชัยโย ขณะนั้นสามเณรโตอายุได้เจ็ดขวบแล้ว เมื่อท่านบวชท่านซาบซึ้งในรสพระธรรม ทุกวันค่ำเช้าท่านจะคลุกอยู่กับตำราคัมภีร์และปฏิบัติอาจารย์สม่ำเสมอ เป็นที่รักใคร่ของอาจารย์และคนทั่วไป ครั้นบวชได้หนึ่งพรรษา แม่งุดรัตผลก็มาชักชวนให้สามเณรโตลาไตรสิกขา แต่สามเณรโตขอบวชต่อ ทั้งสองก็ปล่อยให้บวชไปเรื่อยๆ จนผ่านไปสักสามพรรษา สามเณรโตมีอายุได้สิบขวบ ท่านก็ยังไม่ยอมสึก ท่านคิดอยู่ในใจว่า ขืนอยู่อ่างทองนี้ต้องสึกแน่ เพราะมารดาและตาของท่านฝากความหวังไว้กับท่าน ท่านจึงไปสอบถามทางเรือสำเภาว่ามีเรือลำไหนบ้างที่พรุ่งเช้าผู้ที่พรุ่งนี้เช้าจะล่องไปบางกอก ก็ได้มีไต้กงแดงกัปตันเรือสำเภาของเจ๊กหลงบอกว่าพรุ่งนี้เรือจะล่องเข้าบางกอกตอนตีห้า สามเณรโตก็บอกไต้กงว่าท่านจะไปเที่ยวบางกอก และท่านก็กลับไปเก็บข้าวของเตรียมเดินทาง คืนนั้นท่านนอนไม่หลับทั้งคืน เพราะคิดถึงคำพูดของตากับแม่ที่ฝากความหวังไว้กับท่าน แต่ท่านก็ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวแล้วที่จะหนีไปโดยไม่บอกกล่าว และตั้งใจจะสนองคุณโยมแม่ภายหลัง โดยเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของพระพุทธองค์ ซึ่งได้ตอบแทนพระคุณของพระพุทธบิดาและพระพุทธมารดาในภายหลัง ค่ะ ก็จบเรื่องของสมเด็จโตพรหมรังสีใน อี พี หนึ่ง เพียงเท่านี้นะคะ โปรดติดตามต่อใน อี พี สอง ว่าเมื่อท่านเดินทางเข้าบางกอกครั้งแรกท่านจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ